I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปจัดให้ลิเวอร์พูลดันแข้งฟอร์มแรงเสียบแทนชากิรี เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือทีมลิเวอร์พูลตัวเป็นข่าวพร้อมปล่อยเชดันชากิรีออกจากทีมแล้วดันแข้งฟอร์มแรงรายนี้ขึ้นมาแทนที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานที่ 15 เมษายนว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมผลักดันไรอันบรูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวแทนที่เชดันชากิรีปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในฤดูกาลหน้า ชากิรีนะครับเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนทำให้เขาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 10 นัดรวมทุกรายการฤดูกาลนี้และค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาไม่น่าจะได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าและเตรียมถูกปล่อยออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวประมาณ 25 ล้านปอนด์ ซึ่งรายงานข่าวล่าสุดจาก Daily Mail สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปเตรียมผลักดันบรูสเตอร์ในวัย 20 ปีขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อชากิรี่ย้ายออกจากทีมโดยปัจจุบันนะครับบรูสเตอร์ถูกปล่อยให้กับสวอนซีซิตี้ยืมตัวไปใช้งานและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจซัดไป 4 ประตูจากการลงเล่น 11 นัดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการที่ประหยัดเงินสโมสรเลยนะฮะเอากลับมาปั้นนะจ๊ะ ลิเวอร์พูลว่ายังไงเบซิตัสซอกับลำอนาคตคาริอุส อนาคตคาริอุสแฟนบอลลิเวอร์พูลคิดอย่างไรกันบ้างนะครับหลังเบซิตัสซอแววกับลำเรื่องอนาคตของลาลิสคาริอุสจากที่เคยบอกไม่ขอซื้อขาดหลังจบซีซั่นนี้ เบซิตัสสโมสรชั้นนำในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีอาจเปลี่ยนใจกับลำมาใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดลาลิสคาริอุสนายประตูรูปหล่อที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลตามการรายงานจากโฟโต้สปอร์ตสื่อแห่งดังไก่งวงเมื่อวันอังคารที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา นายยามชาวเยอรมันนะครับย้ายมาเล่นกับเบซิตัสเมื่อปี 2018 ด้วยสัญญายืมตัว 2 ปีแต่ยังเล่นพลาดหลายครั้งทำให้ในช่วงต้นซีซั่นสโมสรตุรกีตัดสินใจที่จะไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดด้วยค่าตัว 7.25 ล้านปอนด์ประมาณ 290 ล้านบาทส่งผลให้เจ้าตัวนะครับต้องกลับมายังลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเบซิตัสเห็นถึงความมุ่งมั่นของลาลิสคาริอุสในด่านวัย 26 ปีในช่วงที่ลีกต้องระงับการแข่งขันเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้อาจเปลี่ยนใจใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดก็เป็นได้รายงานระบุว่านักเตะต่างชาติของเบซิตัสเดินทางกลับบ้านเกิดในช่วงไวรัสระบาดอาทิเช่นเควินพรินซ์บัวเต็งและปีเตอร์ลุอิสแต่คาริอุสยังอยู่ที่นครอิสตันบูลเพื่อเรียกความฟิตและเจ้าตัวก็ได้บอกกับบอร์ดบริหารสโมสรว่าตัวเองสามารถโน้มน้าวให้หงส์แดงยอมปล่อยย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวแม้จะยังเหลือสัญญาถึงปี 2021 ก็ตาม นอกจากนี้คาริอุสยังพร้อมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อได้เฝ้าเสาให้กับเบซิตัสต่อไป โดยเวลานี้ทีมรั้งอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเพราะโควิด -19 นะครับก็ไม่อยากจะกลับมาอยู่กับหงแดงแล้วนะครับขอให้โชคดี ตำนานฟันธงลิเวอร์พูลควรดึงคูตินโญ่กลับรังหรือไม่ ควรดึงกลับรังหรือไม่ หลังจากที่ข่าวระหว่างลิเวอร์พูลกับฟิลิปเป้ คูตินโญ่ยังมีออกมาเห็นอยู่บ้างแต่ล่าสุดฟิลทอมสันก็มองว่าหงแดงควรที่จะดึงคูตินโญ่กลับมาอยู่กับทีมชี้ว่าดาวเตะเลือดซัมบ้าบราซิลเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นสูงมาก และเป็นนักเตะแบบที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการอยู่ ฟิลทอมสันอดีตยอดกองหลังของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อที่ว่าหงแดงพยายามคว้าตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ่กองกลางชาวบราซิเลียนกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่ง ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีเกมรุกที่เก่งที่สุดในทวีปยุโรปโดยเฉพาะ3แดนหน้าประกอบไปด้วยซาดิโอมาเน่โมเมดซาลาห์และโรเบโต เฟมิโนที่เข้าขากันสุดๆอย่างไรก็ตามนะครับจากการที่ในซีซั่นนี้พวกเขาเหลือลุ้นแชมป์แค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงรายการเดียวเท่านั้นมันก็ทำให้มีการตั้งประเด็นกันว่า ลิเวอร์พูลควรจะทำให้เกมรุกโหดมากกว่านี้ จนนำไปสู่การตั้งคำถามว่าพวกเขาควรจะซื้อใครดีทอมสันนะครับซึ่งเคยรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวของลิเวอร์พูลด้วยนั้นกล่าวถึงณตอนออกรายการของ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีว่า พวกเขาอาจจะต้องกำลังต้องการกองกลางที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นคุณควรที่จะไปเอาคูตินโญ่กลับมาอยู่กับทีมหรือเปล่านะล่ะถ้าเป็นผมนะผมจะรีบเอาเขากลับมาอยู่กับทีมทันทีเลยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความอัจฉริยะในการเล่นแบบความคิดสร้างสรรค์คุณลองย้อนไปดูเส้นทางการค้าแข่งของเขากับลิเวอร์พูลดูสิแล้วคุณจะเห็นว่าเขาสุดยอดมากๆตอนนี้เขายังไม่แก่จนเกินไปผมยังคิดว่าเขาอาจจะกลับมาอยู่กับทีมมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้คนที่อาจจะทำให้ที่นั่นลิเวอร์พูลเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง ที่จะอยู่หลังแผงกองหน้า3คนนี่แหละครับแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับอยากให้คูตินโญ่กลับมาหรือเปล่าให้อภัยเขาไหม สื่อดังคาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลถ้าหากได้ 3 แข้งเป้าหมาย สื่อดังของอังกฤษคาดการณ์ 11 ตัวจริงหงส์แดงลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้าถ้าได้แข้งเป้าหมาย 3 รายมาเสริมความโหด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานวันที่ 14 เมษายนนะครับว่าเดอะซันสื่อของเกาะอังกฤษซึ่งเป็นสื่อไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะฮะโดยได้คาดการณ์ 11 ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ถ้าได้แข่งเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวด้วยกันทั้ง 3 รายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์และอาจจะต้องเสียซาดิโอมาเน่ออกจากทีมในช่วงเสมอนี้ โดยสื่อดังกล่าวได้ใส่ยอดนักเตะอย่างคิเลน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกับอีก 2 เป้าหมายอย่างบูบาการีซูมาเร่กองกลางเนื้อหอมของลิวและดิโอโก้คาร์ลอสกองหลังชาวบราซิเลียนของเซบีย่าให้เข้ามาอยู่ใน line up ด้วยนะครับ เราไปดูนะครับที่สื่อคาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลถ้าหากได้แข้ง 3 เป้าหมายเข้าสู่ทีมจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสันเบเกอร์ ส่วนแผงกองหลังนะครับจากซ้ายไปขวา แอนดรูโรเบอร์สัน วิจิลฟันไดส์ดิโก้คาร์ลอส และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนกองกลาง 3 คน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบิโย และบูบาการีซูมาเร่ ส่วนแนวรุกนะครับเป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้ โรเบโต ฟิร์มิโน และโมเมดซาลาห์ ซึ่งกรณีนี้ไม่มีซาดิโอมาเน่นะครับถ้าหากขายออกจากทีมไปนะครับ ซึ่งนี่คือสื่อของเดอะซันนะครับก็ดูขำๆนะฮะไม่ใช่เรื่องจริง ส่วนทางด้านโจเอลมาติปนะครับบอกว่านักเตะลิเวอร์พูลพร้อมที่จะลุยเต็มที่เหมือนกับเป็นทหารในการทำศึกเพื่อเจอร์เก้นคล็อปนั่นคือสิ่งที่สเวนฮับเซอร์เป็นอดีตผู้ช่วยของชาวเก้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยเขาพูดถึงสิ่งที่กำลังมา คิดอยู่ในเวลานี้โดยเขาเป็นโค้ชให้กับเซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปีของลิเวอร์พูลสมัยที่อยู่ในเยอรมันและทั้งคู่ก็ยังมีการติดต่อกันจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเมื่อถูกถามว่ามาติปบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องของเจอร์เก้นคล็อปว่าอย่างไรเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวและมันจะถูกถ่ายทอดไปให้กับนักเตะและทุกๆคนก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะรับอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามมาติปก็บอกว่าทุกๆคนพร้อมทุกเมื่อในการที่จะลุยเหมือนกับทหารเพื่อเจอร์เก้นคล็อปเขาเตรียมความพร้อมเสมอเพื่อลิเวอร์พูลเราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่านักเตะมีความฟิตมากขนาดไหนเมื่อพวกเขาอยู่ในสนามมีนักเตะเชื่อมกันในตำแหน่งกองหลัง4คนข้างหน้าเขาพวกเขามีนักเตะที่บ้าคลั่งถึง3คนที่วิ่งจากซ้ายไปขวาและหน้าที่สุดก็คือนักเตะอีก3คนที่พร้อมจู่โจมทำลายล้างฝั่งตรงข้าม นั่นคือวิธีการที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนอกจากนั้นอดีตโค้ชของชาลเก้ก็ยังเชื่อว่ามาติปจะทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลในช่วงปีที่ผ่านมาสำหรับผมเขาเป็นคนที่สร้างความประทับใจมากที่สุดตอนที่อยู่กับชาลเก้มันไม่ใช่ เวลาที่ง่ายเลยสำหรับเขามีนักเตะที่เล่นได้ดีกว่าเขาหลายคนแต่ว่านับตั้งแต่ชัยชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็แสดงให้ทุกเห็นแล้วว่าเขามีคุณภาพมากขนาดไหนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 15 เมษายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.